สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่ในเจาะลึกอะไรคะพี่วี
อยู่ในเจาะลึก Witchoar ค่ะ
ค่ะคำถามคือ
วิทมีเอ็มเทมูไหมและวิทได้อัสลูโซมายังไง
ก็ก่อนจะไปดูคำตอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ อ่ะวิทมีเอเทมูไหมมีค่ะเพราะว่าวิทอะสำเร็จศาสตร์ necromancy ใช่ไหมก็คือได้ครอบครองเปลวไฟแห่ง necro
อืม
แต่ว่าการทำสัญญาในเอเทมูเนี่ยคือวิทต้องมีเอเทมูอยู่แล้วเพราะว่าเขาอะมี สปิริตที่อยู่ในครอบครองเยอะมากนะคะไม่งั้นเขาคงไม่ใช่เจ้าของประเทศโคมาเรียเนาะแต่พี่ยังไม่สามารถบอกได้ว่าวิทครอบครองเอเทมูตนไหน แต่แน่นอนว่า เป็นเอเทมูที่อยู่1ใน20เอเทมูที่เก่งกาจที่สุดในโลกแต่เพียงแต่ว่าไม่ใช่1ใน5
อือหือ
ต่อมานะคะ ถามว่าวิทย์ได้อารูโซมายังไงซึ่งคำถามนี้มีคนจริงแล้วอ่ะไม่ใช่คนนี้เขาถามนะถามกันมาเยอะมาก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 ซ้ำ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 กันหลายรอบมากแต่พี่กับพี่วีอ่ะไม่ได้ตั้งใจตอบเพราะว่าไม่มันตอบไม่ได้เพราะว่ามันเป็นการเปิดเผยปม
อัสลู
บางอย่างที่ในการที่จะทำให้ มีความเป็นไปได้ในการที่ทำให้วิทย์อ่ะได้ครอบครอง ถ้วยแก้วแห่งโมนาเซียของคืออารูโซทีนี้เราจะมารีวิวกันก่อนว่า
อืม
ปีศาจอัสโมได้มาอย่างไรบ้างหนึ่งก็คือได้มาจากการเผาร่างของเอเทมู
อืม
นะเผาร่างจริงๆของเอเทมูที่ตัวเองทำพันธสัญญา
อืม
สองก็คือเผาร่างของหญิงธรรมดาของตระกูลซิมสัน
อืม
ซึ่งคนแรกอ่ะที่ในวิธีแรกเนี่ยที่เราได้มาคือตัวอัสโมที่พระเจคนเดิมอ่ะเป็นคนเผาร่างเอเทมูทั้งหมดใน5 ตนแล้วได้เป็นอัสโมมา
อืม อืม
แต่คนที่สองเนี่ย แล้วต้องเผาด้วยเปลวไฟแห่งเนโคด้วยนะไม่ใช่แบบธรรมดาอันที่สองคือ
อืม
ตัวเผาด้วยหญิงธรรมดาเผาทั้งเป็นของหญิงสาวธรรมดาของตระกูลซิมสันซึ่งอันเนี้ยตัวมูซอลทำกับแม่ตัวเองก็เลยกลายเป็น
ได้เป็น ได้อัตมายา
อัสมายาทีนี้อัสลูโซเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคือแน่นอนว่าวิต้องเผาอะไรสักอย่าง
เออเป็นแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นกระดูกของใคร
แต่เพราะ keyword มันคือการเผาเห็นไหม keyword สองอันคือเผาแต่ไม่บอกว่าเผาอะไรแต่ทั้งหมดเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการที่วิทย์อะ กระโดดข้ามขั้นจากการเป็นแบบพ่อมดที่เป็นแมกนิสไปเป็นผู้วิเศษได้
อืม
แต่พี่ไม่สามารถอธิบายตอนนี้ได้เพราะว่าถ้าเกิดอธิบายมันจะแบบเฉลยหมดเลย ใน Master Materia
อืมให้รู้ว่าเผากระดูกพิเศษชนิด
เผา อะไรสักอย่างแต่ว่าไม่บอกเผาอะไร
เออ ไม่ใช่สองและแต่แล้วก็ไม่ใช่สองวิธีแรกที่ได้
ใช่แล้วไม่ใช่สองวิธีแรกที่ได้จริงๆแล้วกัน
ไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาทางสัมสันและไม่ใช่ร่างของเอเทมู
มูใช่แต่ว่าประเด็นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ ตัวอัสโมตัวปีศาจอัสโมความจริงแล้วมันมีทางจะได้ปีศาจตัวนี้มามันชื่อมันคือปีศาจแห่งเถ้าถ่านเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเผาอะไรสักอย่างแน่นอนแต่ว่าวิทย์เผาอะไรยังไม่เฉลยค่ะก็ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะแล้วเจอกันค่ะ
ให้เข้าทาน